บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีที่ 10นะครับเมษายน 68นะมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆมาเช็ค FC ครับประจำแล้วขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามมายินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับมาเจอกับผมเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยในมาชิกรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันปั้มกันทุกวันเลยสำหรับช่วงนี้เนาะนะครับผมเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อในมาชิกนะครับผมสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับในทางผมก็ทำเต็มที่คือเก่านั่นแหละนะครับผมสำหรับในทางเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่คือเก่าเต็มที่เหมือนเดิมสำหรับแนวทางผมเนี่ยมาชิกรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวมาสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าเดินดีนะครับผมอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนแล้วเข้าไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางได้การนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากในทางสูตรนะสมาชิกเป็นสูตรล้วนๆนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสำหรับใครจะไปกรอกห้องเรียนก็นะครับทางแอปเขียวนั่นแหละนะ BT 827ทักได้เลยเนี่ยมาเช็คนะครับ นะครับจะได้ไม่ตกขบวนเนาะมาดูเมื่อวานเลยนะครับมาดูสรุปผลเมื่อวานว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางมัดรวมผมนะครับแต่ในห้องเรียนผมจะมีแยกน้อยให้นะสำหรับ แนวทางฮานอยนะครับผมมาดูมัดรวมเลยนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะครับมีน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ เทียบเคียงผลนะครับ เมื่อวานผมให้2กับ8 8กับ2นะครับสำหรับในตัวเด่นในมาชิกนะครับ2กับ8นะครับน้อยกิจนะครับ เฉพาะกิจ กระชาติก่อนกระชาติ40717นะกระชาติ407นะครับ17นะผมให้2กับ8นะครับไม่ลงกระชาตินะเมื่อวานนะครับ แล้วน้อยกิจนะครับน้อยกิจ198นะครับ93นะ198 93ยังไม่98อ่ะเฉพาะกิจเข้าที่98นะ นะครับ8998เฉพาะกิจชุดนี้เนาะ สีแดง เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับในกิจสีแดงก่อน <coughs> นี่นะครับน้อยกิจนะครับ น้อยกิจ นะครับ198เนาะอันนี้นะครับ อันนี้98อันนี้89นะครับมาในตัวกลับใน28ไม่ลงนะครับแล้วก็พิเศษนะครับพิเศษนะครับ27351นะครับ27351โอ้2ไปอยู่สักข้างหน้าเลย ไปโผล่ทำไมเนี่ยข้างหน้านี่แล้วก็51นะครับ51ไม่ลงนะครับแล้วปกติ159นะครับ15960นะครับ15960อันนี้2กับ8ไม่ลงในมาชิกนะครับนะครับ ปกติไม่ลงเนาะแล้วก็ VIP นะครับ18730นะ 187 30นะครับผมให้89 80 81ไปเลยนะครับเอานะครับ180นะนี่187อ่ะมาใน8มาในตัวเด่นนะมาเช็คเมื่อวานไม่เจาะนะครับแต่ว่าไปเข้าหน่วยกิจนะสลับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วนะสลับในทางสูตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้มาในตัวเด่นเนาะอันนี้มาในตัวเด่นนะครับผมนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับวันเนาะโอ้น้อยกิจในมาชิกนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็จะมาในตัวเด่นนะครับ VP 8ลงเนาะนะครับอ่ะวันนี้ก็ตามมาต่อเนี่ยมาเช็คพิสูจน์เป็นทางนะฉันชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นทางไปเด้อ นะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับ ตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม ฮานอยวันนี้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์กระจายจากสมาชิกด้วยนะครับผม ฮานอยวัน นี้เนาะวันที่ 10แล้วนะครับ4/68เนาะนะครับเดี๋ยวก็จะหยุดยาวกันละสำหรับเทศกาลสงกรานต์เนาะนะครับสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่กำลังจะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะยังไงก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับไปแล้วครับเนาะนะครับขอให้มีความสุขเยอะๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะสมาชิกนะครับผมอ่ะมาดูตัวเด่นนะ เด่นมาไว้ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ3กับ4นะครับผมจับ3กับ4เด่นวันนี้นะครับเด่น3กับ4จับคู่ได้เลยนะมาใช้วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมีนะครับ เด่น3มี37นะ38 39นะเด่น3นะครับเด่น4อ่ะ40นะครับ41 42นะเด่น4นะครับอ่ะนะครับเบิ้ลนะครับ33กับ33กับ44นะสลับไปทางเบิ้ลนะครับชอบไหมเบิ้ลวันนี้นะครับถ้าชอบก็แคปเลยนะครับ <coughs> มาดูตัวเน้นผมนะครับ3443จะพูดได้เลยนะ37 38 39 40 41แล้วก็42ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะยังไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับสำหรับวันนี้เนาะ4224นะแล้วก็3883ในมาชิกเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะจะปลอดภัยนะครับช่วงนี้ระวังหกนะเนาะกระดกหัวให้นะเบิ้ลก็3344นะสลับนะเบิ้ลวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสลับสายออกกำลังกายนะครับขอช่วยเรียกการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับแล้วก็ตามมาด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ 3 ตัว3ตัวมีนะครับ7 3 8นะครับแล้วก็8 3 9นะครับแล้วก็1 1 4 2นะสลับในชุด3ไม่นั่งก็3ชุดอีกที่เขาชอบไหมนะครับชอบแคปเลยนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับในทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่10นะเมษายนเลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะแต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะครับผมให้3กับ4 4กับ3นะครับจับคู่ได้เลยนะวิธีปลอดภัยคือตัวเด่นเนาะ37 38 39 40 41 42ผมเน้นที่38กับ42เลยนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับสำหรับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะเผื่อเขาตีลังกามานะสมาชิก33กับ44นะสลับทางเบิ้ลชอบไหมนะครับชอบแคปเลยนะครับ3ตัวเด่นก็มี7 3 8 8 3 9แล้วก็1 4 2นะครับสลับชุด3ที่นั่ง ก็3ชุดคือเก่าอ่ะนะครับชอบไหมชอบแคปเลยนะยังไงขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งเลยสำหรับวันนี้จะได้ปัวๆปังๆกันยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเนาะสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับก็ปล้ำกันทุกวันลงเรียนลงแปลงกันทุกวันสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์นะก็จะลงคลิปให้เหมือนเดิมแล้วก็รัฐบาลไทยได้มาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะครับผมไปสู่เป็นทางในมาชิกนะครับผมเรียนนี้มาลุ้นปังการขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามมานะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the